สวัสดีค่ะ วันนี้แคทจะพาทุกคนมารู้จักกับรถบรรทุกตระกูล N Series ซึ่งวันนี้ที่แคทจะพาทุกคนไปชมนะคะ ก็จะเป็นรุ่น NMR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Super Common Rail เครื่องยนต์ สี่ สูบ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า ซึ่งมีแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ที่รอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที นอกจากนี้ยังมีขนาดแชสซีที่ใหญ่ พร้อมเพลาหลังแข็งแกร่งนะคะ ซึ่งออกแบบมาเพื่อการบรรทุกหนักโดยเฉพาะค่ะ มาพร้อมกับโช้คกันสะบัดนะคะ เพื่อลดการสั่นสะเทือนของพวงมาลัย ทำให้การควบคุมง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนระบบเบรกของตัวนี้จะเป็นระบบเบรกแบบไฮดรอลิก พร้อมหม้อลมช่วยแบบสุญญากาศจ้า ส่วนระบบ safety นะคะ ก็มาพร้อมกับแอร์แบ็กทำงานร่วมกับเข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติด้านคนขับนั่นเองค่ะ ระบบแอร์ภายในนะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์แบบ Full Mode Control สามารถปรับระบบหมุนเวียนอากาศได้ สอง แบบ หก ทิศทางนะคะ ทำให้เย็นจัดเย็นสบายตลอดการขับขี่นั่นเองนะจ๊ะ เห็นไหมล่ะรุ่นนี้ถึงจะเป็นรุ่นเล็กนะคะ แต่ก็คุณภาพไม่เล็กนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากได้รถบรรทุกทุกรุ่นนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเซลแคทได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า หก หก เก้า หก หนึ่ง